เมล็ดพันธุ์พวกเนี้ย พ่อจะเอาไปทำอะไรตั้งเยอะแยะ ไม่เห็นสนุกเลย ไม่อยากทำ ไม่รู้จะทำไปทำไม
ทำไปทำไม นานมาแล้ว ก็มีเด็กคนหนึ่งสงสัยเหมือนกับหนู ว่าสิ่งที่ทำอยู่ ทำไปทำไม ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ
เมล็ดพันธุ์หมดอายุแล้วทิ้งเลย
ยังใช้ได้ จะทิ้งทำไม
ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ ทำให้ลำบากไปทำไม ทำไปเพื่อใคร
อยากรู้ไหม เราเขียนวันหมดอายุลงบนซองเมล็ดพันธุ์ไปเพื่อใคร
ใครครับ
ลุงดำ
เกษตรกรที่เขายอมเหนื่อย เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัด เพื่อมาซื้อเมล็ดพันธุ์ ที่เด็กชายคนนี้เขียนวันหมดอายุ
เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เลยว่าเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกนั้นคุณภาพดีหรือหมดอายุหรือยังผลผลิตจึงได้ไม่เต็มที่
แต่วันหมดอายุที่เขียนไว้ ทำให้ลุงดำมั่นใจว่า ฤดูกาลนี้จะไม่สูญเปล่า ไม่ต้องฝากชีวิต ไว้กับแค่โชคชะตา และผลที่ได้ไม่ใช่แค่แปลงผักของแกที่งอกงาม แต่ยังส่งผลไปถึงอนาคตลูกหลาน ที่ได้เรียน จนหลานของแก จบมาเป็นครู เธอทุ่มเทส่งต่อความรู้สอนหนังสือเด็กยากไร้ จนลูกศิษย์ของเธอ เรียนจบหมอ เขาอุทิศตัวรักษาคนไข้ในพื้นที่ห่างไกล และทำให้เด็กชายคนนี้ กลับมามีชีวิตปกติ ได้อีกครั้ง
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวก็หายแล้วนะครับ
ครับ
และเด็กชายที่ถูกช่วยชีวิต เขาตั้งใจว่าจะทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่น ให้เหมือนกับคุณหมอท่านนี้ และเขาก็เติบโตขึ้น มาเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยด้านพันธุ์พืช เพื่อปลูกต้นไม้ในอวกาศ เพราะเขาเชื่อว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งที่เขาทำจะส่งผล ให้ทุกคนในอนาคตมีความสุขได้
รวมถึงเมล็ดพันธุ์ คนที่สำคัญที่สุดของเขา ทำไปทำไม พรุ่งนี้ เดี๋ยวหนูก็เข้าใจ สิ่งที่ทำในวันนี้
เราอาจคิดว่าไม่สำคัญ
แต่ผลที่เราตั้งใจทำเพื่อผู้อื่น
มันไม่มีวันหมดอายุหรอกลูก
เครือเจริญโภคภัณฑ์เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า